ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็มาพบกับแม่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบจะมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ เรามาดูอุปกรณ์ในการทำกันนะคะ ก็จะมีริบบิ้น กรรไกร แล้วก็เหรียญบาทนะคะ แม่เจี๊ยบใช้ริบบิ้นยี่ห้อนี้นะคะ เบอร์สอง ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ตัดริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะคะ ทั้งหมด สี่เส้นด้วยกัน เอามาซ้อนทับกัน จากนั้นเราก็ตัดปลายนะคะ ตัดปลายทั้งสองด้าน ให้แหลมๆนะคะ จะได้สอดได้ง่ายๆนะคะ จากนั้นเราก็จะพับขึ้นไปนะคะ พับริบบิ้นขึ้นไป ให้เยื้องกันประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะพับ พับแล้วก็กด กดบีบนะคะ ให้เป็นรอย ต่อไปนะคะ ก็แยกริบบิ้นออกมาให้ด้านที่ยาวนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ ทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาริบบิ้นเส้นที่สองคล้องมาที่เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามก็คล้องไปที่เส้นที่สอง เส้นที่สี่ก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง แล้วก็เอาปลายของเส้นที่สามนะคะ สอดเข้ามาในช่องของเส้นที่สี่ แล้วก็ดึงนะคะ ดึง ต่อไปเราก็จะทำฐานแปดนะคะ พับริบบิ้นด้านล่างนะคะ ทะแยงขึ้นไปด้านบน แบบนี้นะคะ ทะแยงขึ้นไป เส้นทางด้านขวาก็พับทะแยงขึ้นไปด้านบนแบบนี้ เส้นด้านบนก็พับทะแยงลงมาด้านล่าง แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นทางด้านซ้ายมือเราก็พับ ลงมาแล้วก็สอดสอดเข้าไปนะคะ ในช่องด้านล่างแล้วก็ดึง ดึงแล้วเราก็จะกด กด กดบีบนะคะ ให้แน่นก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาซ้อนริบบิ้นกันนะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมานะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองก็ทับซ้อนทับไปที่เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามก็ซ้อนทับไปที่เส้นที่สอง เส้นที่สี่ก็ซ้อนทับไปที่เส้นที่สามนะคะ เราซ้อน ริบบิ้นสี่เส้นนะคะ เมื่อได้สี่เส้นแล้ว เราก็จะวางเส้นริบบิ้น ริบบิ้นเส้นด้านในลงมานะคะ แล้วก็หยิบริบบิ้น เส้นด้านล่างซ้อนทับขึ้นมานะคะ แบบนี้ แล้วก็วางเส้นด้านในลงไป หยิบริบบิ้นด้านล่างซ้อนทับขึ้นมา วางริบบิ้นเส้นด้านในลงไป หยิบริบบิ้นเส้นด้านล่างซ้อนทับ ขึ้นมา วางริบบิ้น เส้นด้านในลงไป หยิบริบบิ้นเส้นด้านล่างซ้อนทับขึ้นมา นี่นะคะ ก็จะเหลือริบบิ้นเส้นด้านบนสี่เส้นแบบนี้นะคะ ไปนะคะ เมื่อเหลือสี่เส้นแบบนี้แล้ว เราก็วางเส้นด้านในลงไป ก็จะเหลือริบบิ้นด้านบนสามเส้นนะคะ ก็จะเอาเส้นริบบิ้นด้านในนะคะ เส้นด้านในสอดเข้าไปนะคะ ในช่อง ช่องแรก สอดเข้าไปนะคะ หนึ่งช่อง สอดเข้าไปหนึ่งช่อง ก็จะเหลือริบบิ้นด้านบนสองเส้น ก็จะสอดเข้าไป ในช่องแรกแล้วก็ ช่องที่สองนะคะ สอดเข้าไปสองช่อง สอดเข้าไปสองช่องนะคะ ก็จะเหลือริบบิ้นริบบิ้นด้านบนหนึ่งเส้น แล้วก็จะสอดเข้าไปในช่อง ช่องเมื่อกี้นะคะ ผ่านไปสองช่อง แล้วก็ สามช่องนะคะ สอดเข้าไปสามช่อง สามช่องนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็ขยุ่มขยุ่มริบบิ้นให้เข้าหากันนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงทีละเส้น ดึงทีละเส้นให้จนมันกระชับนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะมาพาดข้ามริบบิ้นกันนะคะ หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ พาดข้ามริบบิ้นไปสามเส้น หนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามไปสามเส้น แบบนี้นะคะ พาดข้ามไป เราพาดข้ามไปจนครบห้าเส้นนะคะ เส้นถัดไปก็พาดข้ามไป ข้ามไปเรื่อยๆจนครบห้าเส้น เส้นที่สาม เส้นที่ เส้นที่สี่นะคะ ที่สี่แล้วก็เส้นที่ห้านะคะ เมื่อครบพาดข้ามไปครบห้าเส้นแล้วนะคะ ก็จะเหลือด้านบนสามเส้น เราก็จะมาสอดริบบิ้นกันนะคะ เราจะสอดริบบิ้นช่องถัดไปจากเส้นที่เราพาดข้ามไปเมื่อกี้นะคะ ช่องถัดไปก็คือช่องนี้สอดไปหนึ่งช่องนะคะ ก็จะเหลือริบบิ้นด้านบนสองเส้น เส้นที่สองก็สอดเข้าไปในช่องเดิมแล้วก็ลอดผ่านเข้าไปในช่องที่สองนะคะ สอดข้ามไปสองช่อง สอดไปสองช่อง แล้วก็เหลือริบบิ้นหนึ่งเส้น เราเราก็จะสอดเข้าไปสามช่องด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เมื่อสอดครบแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะอยู่กันคนละช่องนะคะ เราก็จากนั้นนะคะ เราก็จะดึงริบบิ้นนะคะ ให้แน่น ดึงทีละเส้นให้แน่นนะคะขั้นตอนนี้เราก็ใส่เหรียญเข้าไปได้เลยนะคะ ก็ดึงอีกครั้งหนึ่ง ได้แบบนี้แล้วนะคะ เรา เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็จะ พับริบบิ้นนะคะ ดึงริบบิ้นขึ้นไปนะคะ ด้านบนแล้วก็โค้ง โค้งปลายลงมาด้านล่าง ลักษณะนี้นะคะ ไม่ต้องสอดนะคะ แบบนี้ กลีบที่สองก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ดึงริบบิ้นขึ้นไปด้านบนตรงๆแบบนี้แล้วก็โค้ง โค้งริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็สอด สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ ให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ กลีบที่สอง เส้นที่สามนะคะ ก็ดึงริบบิ้นขึ้นไปตรงๆ โค้ง โค้งริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเอาปลายสอดเข้าไป ช่องแรก ช่องที่สองนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ระหว่าง ริบบิ้นเส้นที่สองกับเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ เราทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำ เหมือนกันนะคะ ทำให้ครบนะคะ ริบบิ้นทั้งแปดเส้นนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เหมือนเดิม โค้งริบบิ้น แล้วก็สอด ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ระหว่างเส้นที่สามกับเส้นที่สี่นะคะ นี่นะคะ เส้นที่ห้าก็เหมือนเดิม สอดเข้ามา แบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เมื่อสอดครบหมดแล้วนะคะ ก็ดึงริบบิ้นนะคะ ทีละเส้น นี่นะคะ ดึงไม่ต้องให้มันแน่นมากนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็พลิกนะคะ พลิกแล้วก็สอดสอดริบบิ้นนะคะ สอดไปทางด้านซ้ายนะคะ สอดไปสามเส้นนะคะ สอดไปสามเส้นเรื่อยๆนะคะ จนครบ จนครบริบบิ้นทั้งแปดเส้นนะคะ นี่นะคะ สอดครบไปสามเส้นแล้วนะคะ แล้วก็ จะดึงให้มันแน่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ เราก็ ตัดออกได้เลยนะคะ นี้นะคะ ก็จะได้ เหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ